สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือข้อความรักจาก ทวินเฟลม เป็นคลิปพิเศษนะคะ ที่จัดทำขึ้นเป็น Random ถ้าท่านใดได้พบเจอ แปลว่าคุณน่าที่จะรู้สึกว่าคุณมีคนรอคอยอยู่นะคะ เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณ เป็น ทวินเฟลม ที่คุณอาจจะเคยอธิษฐานขอพร อยากให้ได้เจอคู่แท้ที่เป็นหนึ่งเดียวที่เจอแล้วก็อยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิต เดี๋ยวเรามาเช็คข้อความจากเขากันหน่อยว่าเขามีข้อความอะไรที่อยากจะสื่อสารถึงคุณบอกกล่าวถึงคุณนะคะ ถ้าท่านใดรู้สึกว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ รู้สึกถึงขนลุก หรือว่าเหมือนผีเสื้อบินวนในท้อง ความรู้สึกปั่นป่วนรู้สึกว่า เราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าเหมือนมีใครพยายามจะบอกอะไรคุณเกี่ยวกับ คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ แต่หนนี้เขามาบอกคุณโดยตรง กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อได้เลยนะคะ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ หินมงคลต่างๆใดๆเลย คลิกไปที่ลิงก์ Instagram นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักต่างแดน หินคนโสด หินสถานะไม่ชัดเจนนะคะ หินพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีก็คลิกไปที่ลิงก์ Instagram ใต้คลิปหรือบนคลิป อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็ติดต่อแอดมินค่ะ ข้อความรักจาก ทวินเฟลม คู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณ มีอะไรอยากที่จะบอกกล่าวให้คุณได้รับรู้ ไหนดูสิคะ อืม Friendship Quiet Strength คุณทั้งคู่มีแรง หรือว่ามีพลังจิตที่สื่อถึงกันค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ เกี่ยวเนื่องกับ สิบสอง นักกษัตริย์ มีความรู้สึกว่าเขาน่าที่จะ อยู่ในปีของ ปีจอนะคะ แล้วก็ปีขานได้ด้วย เกี่ยวเนื่องกับปีจอปีขาน แต่ว่าตามหลักของทางแถบตะวันตก คนคนนี้เกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรด้วยนะคะ ข้อความที่เขาอยากจะสื่อสารถึงคุณเนี่ย มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่เขาอยากจะบอกก็คือ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพังนะคะ Friendship หมายความว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลา โดยที่ตัวคุณไม่ล่วงรู้ ผ่านทางสิ่งต่างๆที่คุณพบเจอ เขาพบเจอสิ่งต่างๆละม้ายคล้ายกันกับคุณหรือเหมือนกันเลยด้วยซ้ำ ถ้าในเวลานี้คุณกำลังดีลกับคนที่แย่ๆหรือความรักที่แย่ๆเขาเองก็เป็นเหมือนกัน แล้วมันกำลังจะจบสิ้นลง เพื่อที่จะเปิดทางให้คุณทั้งคู่ได้เจอกัน หรือว่าในเวลานี้คุณสูญเสีย คุณบอบช้ำ คุณกำลังก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง อะไรใดๆเลยที่เกี่ยวกับตัวคุณนะช่วงเวลานี้ ตัวเขาเองก็เกิดขึ้นแล้วเช่นเดียวกันนะ พลังงานของ future เกิดขึ้น นั่นหมายความว่า Twin Flame อยากจะสื่อสารให้คุณได้รับรู้ว่าเขามีตัวตนอยู่จริงๆ แล้วในชาตินี้ไม่ว่ายังไงก็คงจะต้องได้เจอเจอกันนะคะ เดี๋ยวเรามา clarify ข้อความจาก Twin Flame เพิ่มค่ะ ไหนดูซิอืม The Lover ขึ้นเลย ยังไงคุณทั้งคู่ก็ต้องได้เจอกันชาตินี้ อย่างที่ไม่ต้องสงสัยนะคะ เพราะว่า Twin Flame ของคุณเป็นรักแท้นะ มาคู่กับสิบเหรียญค่ะ เป็นรักแท้เป็นคู่ชีวิตที่เฝ้ารอกันมานาน ยังไม่ทันขาดคำการ์ด Twin Flame Six of Cups ก็ขึ้น โอเค Page of Air เดี๋ยวจะอ่านให้เป็นสองกรณีเหมือนเดิมเลยนะคะ สองกรณีเหมือนเดิม คนนี้ข้อความจาก Twin Flame ของคุณ คือคนที่คุณคิดถึงอยู่เสมอ แล้วอยากจะพบเจออีกครั้ง อยากที่จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่ง ในเวลานี้เขาอยากที่จะบอกคุณเหลือเกินว่าเขาคิดถึงคุณมากๆนะ แล้วเขาจะทำทุกทางหรือตัดสินใจในเร็วๆวันนี้ที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณ ที่จะกลับมาเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กันใหม่อีกครั้งหนึ่ง และหนนี้จะเป็นความรักที่อยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิต จะกลับมาเป็นรักนิรันดร์นะคะ เป็นความรักที่จะต้องครองคู่อยู่เคียงกันไปจนตลอดชีวิต นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น ดังนั้นคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยรู้จัก ไม่ใช่แค่เคยรู้จักนะคะ เป็นคนที่เคยรักเลยแหละ รักผูกพัน รักมาก แต่มีเหตุที่เข้าใจผิด เมินหมางห่างกันไป จนกระทั่งในท้ายที่สุด เขาตัดสินใจที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะเขาไม่ต้องการที่จะสูญเสียคุณไป ในตอนนั้นเนี่ยมีการตัดสินใจผิดพลาดเกิดขึ้น มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น ทั้งคุณและเขานะ แล้วก็ได้ไปเรียนรู้ ได้ไปเติบโตนะ ได้ผ่านการมีความสัมพันธ์มา ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้น ทำให้เขามีความรู้สึกว่าการที่จะเจอคนที่มีหัวใจดวงเดียวกันน่ะมันยาก พอได้เจอแล้วก็ควรที่จะรักษาไว้ พอได้เจอแล้วก็ควรที่จะทำให้มัน work นะ ไม่ใช่ว่าเอะอะอะไรก็ปล่อยให้ความรักครั้งนี้หลุดลอยไปนะ ดังนั้นสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาอยากจะสื่อสารก็คือว่า คุณไม่ต้องรอนานนะ เพราะนับจากนี้ระยะเวลาอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม เดือนขึ้นไปบวกลบ จริงๆแล้วน่าจะอยู่ที่แค่ สาม อาทิตย์เท่านั้นเอง มีเกณฑ์ว่ารักนั้นจะหวนคืนกลับมาเป็นรักนิรันดร์ นั่นหมายความว่าคุณคนนี้จะต้องเป็นคนที่มีผลต่อความรู้สึกของคุณมากจริงๆนะคะ คำพูดนี้เนี่ย อาจจะ ค่อนข้างที่จะทำให้คุณเซนซิทีฟสักหน่อย แต่อาจารย์ซันอยากจะบอกว่าแม้ว่าคุณรู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แต่ขอร้องว่าเมื่อชีวิตคุณ move on แล้วให้ move on ต่อไป อย่าหยุดสะดุดรอหรืออย่าพยายามไปส่งข้อความเพื่อเร่ง เพื่อเร่งเกม เพื่อเร่งเวลา เพราะมันจะทำให้ช้าเข้าไปอีก แล้วมันจะทำให้ชะตาชีวิตเสีย นะ เคยเห็นไหมคะ ภาพยนตร์บางเรื่องที่พยายามไปเปลี่ยนนะ ไปแก้ไข แล้วมันกลับทำให้สิ่งที่จะเกิดขึ้นแย่ลง ดังนั้นปล่อยให้มันเป็นไปตามโชคชะตา อย่าฝืน เมื่อไหร่เมื่อนั้นคุณมีหน้าที่มีอะไรที่จะต้องทำก็มีไป หรือถ้าแหวนลงนิ้วคุณแล้วกับ energy ใหม่ ถ้าเขาคนนี้กลับมาหน้าที่คุณคือคุณจะต้องซื่อสัตย์กับคนใหม่เท่านั้น เพราะพลังงานออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์การจะต้องเปลี่ยนผ่านสู่สิ่งใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน Twin Flame ของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะ แต่ว่ามีความรู้สึกถึงสื่อถึงหรือว่าเพียงแค่มาเรียนรู้คามาซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ปลดเปลื้องพันธะคามาร่วมกัน แล้วก็ก้าวเดินต่อไปนะ อาจจะกลับมาในลักษณะขออโหสิกรรมกันแล้วเลิกแล้วต่อกันแบบนี้ก็ได้นะคะ ดังนั้นถ้าใครมีคนรักอยู่นะห่วงเวลานี้นะคะ การกลับมาของ Twin Flame ของคุณจะเป็นแค่การปลดเปลื้องพันธนาการทางคามาเท่านั้น เพราะเขามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่จะบอกคุณ อยากจะพูดกับคุณ อยากจะสื่อสารถึงคุณให้คุณได้รับรู้นะคะ เมื่อเมื่อให้อภัยซึ่งกันและกันแล้ว ก็ขอให้ก้าวต่อไปกับ soulmate ของคุณ เพราะพลังงานของคุณออกมาเป็น The Lover กับ Six of Cups หลาย ๆ ท่าน คุณมีเกณฑ์การจะได้ดีลกับทั้ง soulmate แล้วก็ Twin Flame นะคะ คนเราบางครั้งไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับเนื้อคู่ลำดับลึกก็ได้ ถ้า vibration หรือศีลไม่เสมอกันในชาตินี้ อีกกรณีหนึ่งก็คือคุณเป็นคนโสดอยู่ คุณรู้สึกถึงความผูกพันกับใครบางคนมาตลอดชีวิต แล้วก็รู้สึกถวิลหา รู้สึกเหมือนว่าชาตินี้กำลังจะได้เจอหรือจะต้องเจอ นะคะ ข่าวดีก็คือเขามีตัวตนอยู่จริงๆนะคะ เขาจะปรากฏกายขึ้นก็อยู่ที่ระยะเวลา สามถึงหก เดือนขึ้นไป สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง เพราะไม่ว่าคุณจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นตัวเขาเองก็เผชิญอยู่เช่นเดียวกัน นะ แต่นั่นก็ยิ่งทำให้เขามีความเชื่อมากพอว่า เฮ้ย ในท้ายที่สุดอะเขาก็จะต้องมีคู่ คู่แฝดคู่รักทางจิตวิญญาณที่คนที่เหมือนเขา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มอยู่ แล้วเขาก็ตัดสินใจออกเดินทางตามหาคุณนะคะ ทวินเฟลมของคุณหนนี้เนี่ย อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนไทยก็ได้ เพราะว่าพลังงานของเขาไม่ได้อยู่แดนไกล ดังนั้นคุณอาจจะเคยคลาดเคลื่อนกัน เดินเฉี่ยวกันแล้วก็เป็นไปได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คนคนนี้สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าเขามองหารักแท้ คนที่จะรักเขามั่นคง และเขาเองก็ต้องการที่จะมีความรักที่มั่นคงลึกซึ้งกับคุณด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้น เอ่อ เขาไม่อยากให้คุณมีความกังวลเกิดขึ้นว่าเขาจะมาหรือไม่ คำตอบคือใช่เขาจะเดินทางมาคุณและเขาจะต้องได้พบเจอกับคุณ และสิบเหรียญเขาก็จะต้องแต่งงานกับคุณแน่ๆ เมื่อได้พบเจอกันในวันข้างหน้า ซึ่งตามระยะเวลาที่ อาจารย์ซันบอกไปแล้วนี้นะคะ ทวินเฟลมของคุณสั้นๆง่ายๆ เขาต้องการอยากจะบอกให้คุณรู้เลยว่า you are not alone ค่ะ คุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง เพราะเขาอยู่เคียงข้างคุณเสมอแม้ว่าในเวลานี้คุณยังไม่เห็นเขา แต่ในเร็วๆนี้ คุณจะได้เห็นเขา เขาจะปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าคุณ ในหนทางใดหนทางหนึ่งที่คุณก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้ อาจจะในในช่องทางโซเชียลมีเดีย การเดินทาง คนรอบข้าง หรือรักนั้นหวนคืน แต่คลิปนี้อยากจะให้คุณมีความเชื่อเชื่ออย่างมั่นใจนะว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม คุณมีคนที่รอคอยที่จะมารักคุณ รอคอยที่จะมาทำให้ชีวิตของคุณและเขาอบอุ่นและสมบูรณ์แบบ มั่งคั่งอบอุ่นและสมบูรณ์แบบมากที่สุด เท่าที่ชีวิตคนหนึ่งเกิดมาเพื่อที่จะรักคนคนหนึ่งแล้วก็ให้ได้ ก็จะเป็นความรักในลักษณะที่รักแบบสุดใจนะ นี่ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอก นะคะ อ่านมาถึงตรงนี้ก็เหลือบมองเห็น สิบเอ็ด สิบเอ็ด พอดี ถ้าใครเห็นนะคะ ว่า มันจะมีช่วงเวลาที่ คลิปเนี้ยแล่นมาถึงวินาทีที่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่า เขาคือรักแท้ของคุณ คือคู่แท้ทางจิตวิญญาณที่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาควรจะตามหาคุณได้ที่ไหน คุณเองก็อย่าเพิ่งท้อถอย อย่าเพิ่งหมดแรงกำลังไปก่อนนะคะ ใช้ชีวิตของเราให้ดีที่สุด ไม่ต้องเร่งร้อนนะ อาจารย์ซันจะย้ำเสมอ เพราะความกลัวความเร่งรีบอะค่ะ มันจะทำให้ช้า ในเวลานี้อยู่เว็บเดทก็อยู่ไป ในเวลานี้เดินทางไปไหนที่เกี่ยวเนื่องกับที่ที่ที่ทวินเฟลมของเราไปก็ทำ ทำอย่างมีความสุขและมีความเชื่อมั่น และอย่าลืมทำชีวิตคุณให้ดีด้วย เพราะเขาเองก็กำลังทำชีวิตของเขาให้ดี เพื่อที่จะได้มาเจอเจอกันกับคุณเช่นเดียวกันนะคะ หลังจากจบคลิปนี้แล้ว ขอให้คุณได้พบเจอกับเขาหรือเธอคนนี้ในเร็ววันนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอข้อความ จาก Twin Flame ปิดจบสำหรับคลิปคลิปนี้ ข้อความรักจาก Twin Flame มีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้าง การเดินทางมาถึงแน่ๆค่ะ Journey การผจญภัยครั้งใหม่ระหว่างคุณกับเขากำลังเริ่มต้นต้นขึ้นนะคะ เขากำลังจะเดินทางมาหาคุณกำลังจะได้เจอเจอกัน หรือในหลายๆท่านอาจจะคุยคุยกันอยู่ สังเกตดูคนคนนี้จะเดินทางมาหาคุณรวดเร็ว และการเจอกันมันจะเหมือนคุ้นเคยไปซะทุกอย่าง คุ้นเคยด้วยสถานที่ คุ้นเคยด้วยคำพูด ด้วยรูปลักษณ์ ด้วยกลิ่นน้ำหอม ด้วยเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ อยู่นิ่งๆเงียบๆกับตัวเองค่ะ อยู่กับปัจจุบัน แล้วก็คอยสังเกตสัญญาณเตือน ที่คุณจะได้เจอเจอเขา ไม่ว่าจะมีหมายกำหนดการใหม่ในเรื่องการเดินทางที่จะเข้ามา หรือมีข้อความจากเขาที่ทักทายมาผ่านทางโซเชียลมีเดีย ก็ขอให้จับสังเกตดูให้ดีนะคะ ไม่ว่าคุณฝันอะไร ให้พุ่งเป้าไปที่ความฝันที่คุณต้องการนะคะ เพราะ คุณทั้งคู่กำลังอยู่ในระนาบเดียวกัน เขาฝันจะได้เจอคุณ คุณเองก็ต้องฝันที่จะได้เจอเขาหรือเธอคนนั้นเช่นเดียวกันนะคะ ในหลายๆ ครั้งอาจจะเข้าใจยากหน่อยในเรื่องของ Twin Flame เพราะมีหลาย episode แต่ episode นี้ของอาจารย์ซันใน part นี้ในทุกๆ part ก็จะอ่านในเรื่องของความรัก การได้เจอเจอกัน การได้ครองคู่กัน ถ้าการ์ดออกมาว่าไม่มีอาจารย์ซันก็จะบอกไม่มีค่ะ แต่การ์ดออกมาบอกว่ามีนะคะ แปลว่าคุณมี Twin Flame ของคุณอยู่ มีมีคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณอยู่จริงๆนะคะ เอาล่ะ ขอให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันนะคะ เป็นกำลังใจให้นะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ